แม่ใหญ่
สวัสดีครับพี่น้องนะครับพามาชมงัวงามอีก ฝูงหนึ่งนะครับพี่น้อง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับเดี๋ยว บ่าวม็อบนะครับจะมาสัมภาษณ์กับ
ลุงเนืองลุงเนือง
เจ้าของ ผู้เลี้ยงนะครับผม <laughs> สวัสดีครับลุง
ครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อในเหนือง
เนืองอ๋อ
เนืองเนือง
ที่ตามเก้าที่เจ็ด
คุณลุงเนืองนะครับ ที่อยู่ บ้านอะไรครับตรงนี้
ดอนจันเซียน
ดอนจังเซียน
ดอนจันเซียน
ตำบลอะไรครับ
ตำบลหนองโพ
ตำบลหนองโพ อำเภอ
หนองเยสาย
หนองยะไซนะครับพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
คุณลุงเริ่มเลี้ยงวัวนานยังครับ
มันเลี้ยงมา20 กว่าปี20 กว่าชุดนี้มันเลี้ยงมา10 กว่าปีรุ่นเนี้ย
ครับ <coughs> เมื่อก่อนเลี้ยงเป็นวัวอะไรครับ
งัวบาไอ้บักไทยใหญ่
ครับ
ไทยใหญ่ ก็สักไส้บามันนั่นแหละทะเลข้องฟาร์มมาทั้งนั้น
อ๋อเป็นลูกผสม
ลูกผสม
ครับ แล้วมายังไงได้เปลี่ยน
ก็เลิกไปแล้วทีนี้ก็ไปดูที่ฟาร์มใหม่เขาซื้อมาใหม่
ครับ
ฟาร์มลุงเชา
ฟาร์มของชาวเลยเขาก็แนะนำให้ไปดูก็เลยชอบก็เลยซื้อมาเลี้ยงอีก
ครับ
มันเป็นงัว ออสเตรเลีย
อ๋อที่เขานำเข้ามาเหรอครับ
นี่นำเข้าออสเตรเลียทั้งนั้น
ครับ
แต่เขาค่าย เขาไม่ได้เป็นงัวเกรด แบบทีแรกมันซื้อเป็นงัวลูกชิ้นมาแต่ชุดนี้มันเกรดดีแล้ว
ครับ นี่นะครับพี่น้อง
เกรดดี เกรดดีๆชุดอย่างเงี้ยชุดนี้ซ
เกรดลูกชิ้นเขาซื้อมาทำลูกชิ้นเหรอครับ
ื้อมาทำลูกชิ้น
ถือว่าคุ้นกันป่ะลุง
ซื้อมาคุ้น
อ๋อมาขุนทำเนื้อ
คำเนื้อก็ซื้อปนกับตัวผู้มาเนาะ
ครับ ครับ แล้วชุดนี้เขาก็แยก
ก็แยกมา
ครับ
แยกค่ายมาชุดนี้มันแพงแล้ว
ครับ
ชุดนี้มัน ชุดนี้แพง
อ๋อ
แปดตัวละ85,000
ตอนนั้นนะครับ
ครับหมดจะทราบ
10 กว่าปีที่แล้ว
นี่ไม่คิดได้3 ปี
อ๋อ3 ปีนะพี่น้อง
นี่ 3
85,000วัวสาว
หมดทราบ
นะครับ เป็นชุดนำเข้าเลย
นำเข้า
ครับแต่ว่าเป็นวัวที่
เป็นงัวไม่มีใบอะ
ไม่มีใบ
ครับ
เขาเอารวมมาจะทำเนื้ออย่างนี้ครับ
รวมมาทำเนื้อแต่ชุดนี้มันงัวเกรดดีเข้าแล้วเข้าซื้อมาค่ายได้เลย
ครับ
ชุดก้อนๆมันเป็นงัวลูกชิ้น
อ๋อ <coughs> ครับครับ
ชุดก้อนค่ายไปหมดแล้ว
ครับ
ชุดนี้เป็นงัวเกรดดีเข้า มาถึงเขาค่ายได้เลย
ครับ
อย่างชุดก้อนที่งัวลูกชิ้นแล้วเขาไม่ค่ายหรอกค่ายยาก ทำให้คุณเขาไม่ค่าย
ครับ
ตัวนี้เป็นงัวเกรดดีแล้วนี่3 ตัวนี่หน่อย
มาจากที่เดียวหมดเลยไหมครับ
ทีเดียวหมด
อ๋อนี่นะครับพี่เนาะ
มาจากออสเตรเลียหมด
ก็เป็น
มันก็ปักไส้บะมัน ปักไส้ไอ้ซีรุตอะไรเราก็ไม่รู้จักเขาเรียกซีรุตเนี่ยตัวนี้เนี่ย
ครับ
ผสมซีรุต เราก็ไม่รู้จักเขา เปรี้ยวปูนี่เปรี้ยว ไอออสเตรเลียเปรี้ยวทุกตัวเลย
อ๋อเขาเป็นวัวปล่อยทุ่งนะครับ
มันมาเข็บที่ฟาร์มนี้ด้วย
อ๋อครับ
มาข้างที่ฟาร์มคนนี้เวลาเราไปซื้อนะให้ลูกน้องเขาขับอ้อม <coughs> ไปรอบหมดกว่าจะขึ้นรถได้อะทีนี้มันก็เข็ด
ครับ
ดุ ทุกตัวเลย
ครับ
แต่มาอยู่กับเรานี่มันก็ไม่ดุ มันก็ได้แต่เปลียวเฉยๆ
อ๋อ
นี่มันเป็นแม่ บะมันนี่แม่ชุดนี้แม่ที่ซื้อเกรดลูกชิ้นมา
ครับ ตอนนั้นถือว่าแพงไหมครับ
ซื้อตัวละ58,000 ที่ท้อง
อ๋อ ครับ
ถ้าไม่ท้องเขาไม่ขาย
อ๋อครับ
เขาขายเฉพาะหัวท้องรุ่นนี้นะรุ่นที่หัวลูกชิ้น
ครับ
ขายไปหมดไล่รุ่นแล้วรุ่นแม่ขายไปหมดแล้ว
อ๋อนี่ก็เหลือรุ่นลูก
นี่ รุ่นลูกๆมา นมก็ลูกมาตัวคุณฟู
ๆครับ
บามัน
นี่นะพี่น้อง ตัวนี้ใช้เป็น ผสมเทียมเหรอครับ
ผสมเทียม
อ๋อ
ผสมเทียมสุดแท้เราชอบตัวไหนก็เอาตัวนั้น
ครับ
สายพันธุ์
ส่วนมากนี่เลือกยังไงครับ
สายพันธุ์ดีๆที่มันพวกเด็กๆมันดูไอ้ทางโน้นกันนะ
ครับ
ตัวดังๆนะ
<laughs>
ต้องเล่นลูกนอกนี่
ลูกนก
อ๋อ
ลูกนก
ส่วนมากจะเน้นน้ำเชื้อนอกเลย
นกชดนก
ครับ
นี่ไอ้ตัวเจ้านิดผสมไปต้องซ้ำตัวแม่ดีๆนะไอ้มิน
ครับ มัน คุ้มทุนกว่าใช่ไหมครับหรือตอนขายมันได้ราคาดี
ที่ผมเลี้ยงมามองแล้วสู้งัวกันนี้ไม่ได้ไอ้งัวไทยใหญ่มันผิดกันเยอะนี่ไอ้พวกนี้มันโตไหวกว่า
ครับ
ค่ายก็ได้ราคากว่า อย่างพวกผมมันเนี่ยตัวเงี้ยเข้ามาจองแล้วตัว40,000ค่ายได้เลยเนี่ย ลูกเบลเล็กๆเนี่ย
แดงๆขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ
นี่อย่างนี้เนี่ย40,000นะแต่มันต้องให้ได้6 เดือนกว่านะ
ก็
เขาก็มาจองเราไม่ให้เขาเราไม่มีให้
ครับ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆได้ไหมครับ
แล้วอีตัวแดงตัวนี้เขาให้แสน
โอ้ตัวไหนลง
โน่นลูกไอ้สุบดอ
อ๋ออีแดงนู้นน่ะ
อ๋อลูกทูบดอ
สุบดอเนี่ยแล้วไอ้ชาบะเหล่า
อ๋อ อ๋ออันนี้
โอ้
ที่เขามา
เนี่ยชาบเราอ่ะ
เนี่ยชาบะเหล่า
โอ้มันหักนมไง
หักลงมาดิเนี่ยคู่เนี่ยก็มาให้แสน
อ๋อคู่หนึ่ง
อือหือ
คู่เนี่ย
นะครับพี่น้องตัวละ50,000นะครับลูกนอก
ถ้าเรา
โอ้โห
ก็ยะแต่มันไม่มีใบนะแต่ตัวโน้น
ครับ
ตีใบได้ตัวโน้นเรียบร้อยได้
ลูก
นี่ก็สุบดอโอ้เนี่ย
โอ้นี่มันทูบดอ
แต่สู้ตัวโน้นไม่ได้
พ่อเดียวกันนะ
เพราะเดียวกัน
โอ้นู้นกระดูกดีกว่านะ
เครื่องว่าตัวโน้นมันเลี่ยมกว่า
อืม
ตัวนี้ก็ห้างมันยังเล็กๆไปแต่
เออ
ครับ
ก็คงไม่เหลือเท่าไหร่หรอก
หางมันดูเขินๆไปเนี่ยลูก
รุ่นใหม่สิห้างเคินเนี่ยลูกไอ้วีแปดเนี่ย
เออ โอ้
ห้างเคินแล้วกกห้างเล็กหมด
เออ
นี่ก็วีแปดเนี่ย 2,500น้ำเชื้อ
โอ้ นี่นะพี่น้อง อ๋อตัวนี้แหละครับที่ว่าเขามาให้
มูล ตัวนี้น้ำเชื้อรุ่นน้ำมันเท่าไหร่โอ้
อะ
2,800 3,800ไงวะ
โอ้ เดี๋ยวนี้4,000 กว่า 5,000แล้ว
เดี๋ยวนี้7,000กว่า
เออ
ไอ
อ๋อ
้
น้ำเชื้ออย่างเดียว
น้ำเชื้อไอ้สุปดอเนี่ย
ทูบดอ
พ่อมันตายแล้ว
โอ้เล่นพ่อนอกเลย
พอนอกนะ
เขาเล่นพอเนาะ
พอนอกนะอันนี้ก็V8
ครับนี่ลูก V8
หมอเต้มาผสมให้นะหมอเต้
โอ้
ไอ้นี่จะไอ้
อันนี้โชคดีนะครับมีหมอดีอยู่ใกล้เลย
ลูกหลาน
มันก็ซื้อฝาก
ลูกหลาน
น้ำเชื้อ
ก็เป็นลูกวัวนอกนะครับราคาก็ถือว่า
มันถ้าคนไม่เป็นมันก็ไม่ซื้อหรอกคนไม่เป็นมันก็ถือว่างัวมันงัว
อ๋อ
ต้องคนเป็นถึงจะดูรู้บางคนคนไม่เป็นโอ้โหตัวเท่านี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่านี้ยัง
มันค่ายไม่ถูกอันนี้
ราคาไม่ถึงนะ
ใช่ <laughs>
คนไม่เป็น มันผิดกัน ถ้าคนเป็นมันจะยั่ง
ครับ
ถ้าคนเป็นเห็นเขาก็รู้
นี่นะพี่น้อง ก็ราคา 4-5 หมื่นก็
ทั้งงัว
เท่าลูกผสมทั่วไปนะพี่น้องสำลูกกระทบทั่วไป
นี่100,000
อ๋อตัวนี้เขามาให้100,000แล้ว
50,000
อ๋อ50,000คู่นั้น
คูณ
คู่นั้นแสน
ตัวละ50,000นะพี่น้อง
ไอ้ถ้าเราจะคิดข้ามกันหน้าค่ายคันนี้เราจะเอาไว้ทำพัน
โอ้
โอ้ เก็บไว้
ไก่จะเก็บไว้ตัวนี้มันเลี่ยมดิ แต่ตัวโน้นมัน
กระดูกใหญ่นะพี่น้องสูงยาวดีนะครับลูกนอก
ไอ้ตัวโน้นไม่มั่นมันก็ดีเนาะแข้งข้อมันย่ายไอ้สุปเราเนี่ย
เอาเราอะ
เดี๋ยวนี้วันไหนเต้
สีมันไม่ได้ดิ
เดี๋ยวนี้ไอ้เต้บอกว่านั้นบอกว่าส่องดอดส่องโน้ต5,000บอกมาให้ที
เอาเราเนี่ย
หาไม่มี
อ๋อ ไม่มีแล้ว
โน้ต5,000เป็น
<laughs> กระดูกมันดีนะลุงนี่โอ้โห
กระดูกมันดีแข้งข้าย่อย
แม่มันตัวไหนลุง
แม่มันตัวเปรียว
นี่นะพี่น้อง ตัวนี้
นี่พอเดียวก็ไอ้ตัวที่ไอ้เวทซื้อไปนะไอ้แดงนะ
อ๋อไอแดงคุ้มฟูงนู่นน่ะ
ซาบะเหลาอ่ะ ซาบะเหลา
ก็น่าจะใหญ่อยู่ครับรออายุอีกสักหน่อย
ใช่ต้อง
เออแมน
ครับ
นี่มันเลี้ยงธรรมดามันไม่ได้เลี้ยงดีเลี้ยงเข้าถ้าเลี้ยงดีเลี้ยงเข้าก็ไปเยอะนะตัวเนี้ย
นี่นะพี่น้อง
กระดูกดีคอกเนี่ยกระดูก
กระดูก แข้งขา
ตัวนี้ที่ว่าเจ้านิดซื้อน้ำเชื้อไว้ที่ไอ้หม้อนึ่งเปลี่ยนน้ำเชื้อไปแล้วก็เอาแทนมาให้
อ๋อ ตัวนี้มาแทนนะ
มันก็นั่นดี นี่มันลูกเลยนะ
นี่นะพี่น้อง
นี่ท้อง
โอ้จะออก
ทองใหญ่แล้วนะครับตัวนี้ ก็แสดงว่ามีคนก็ผ่านไปมาจองมาดูเรื่อย
โอ้คนมาซื้อเลย
คน คล้ายๆว่าอย่างผมเนี่ยคนไปดูที่ฟาร์ม
ครับ
พอฟาร์มบอกว่ามีทั้งลุงนี่คนเดียวเขาก็ตามมาดูที่ฟาร์มในตัวขนาดนี้มันเป็นแสนกว่านะ
ครับ
เนี่ยอย่างออสเตรเลียตัวนี้เขาขายตัวละ8ที่ไอ้นั่นซื้อมา89,000ตัวนิดเดียว
เหรอ
ที่ไอ้แม็กซื้อมาเนอะ
อ๋อ
แล้วที่ฟาร์มเขาออกไม่ทันแบบเข้ามันดัง
ครับ
แบบ
ไม่พอขายนะครับในฟาร์ม
เขาไม่พอค่ายเขาจองหมดเดี๋ยวนี้จองพอออกมาจอง
เกรดเดียวกันวัวเกรดเดียวกัน
ก็งัวเกรดเดียวกันนี้เข้ามันดังกว่า
ครับแต่นี้
แต่เข้าที่ฟาร์มมันมีไร่ราคานะมันไม่ใช่เกรดเดียวกันที่เลือดร้อยเขาก็มีไอ้ลูกออสเตรเลียก็มี
ครับ ครับ
มันมีไร่เกรด
มีหลายเกรดนะพี่น้อง
ที่ฟาร์มอะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าหลักมันเล่นทั้งเฟสเลย เนี่ยทางผมเนี่ยส่งไปที่ฟาร์มเขาเอาหมดเลย เขาก็รับซื้อกันหมดเนี่ยถ้าอยากขายอะ
ครับ ถ้าจะขายนะครับ
แต่เขาก็ไปทับปั๊มเบอร์ปั๊มอะไรค่ายเขาได้นะ
ครับ
คราวนี้เราก็ไม่มีค่าย
งัวงามบ่พอขายนะพี่น้อง ขอแค่คุณภาพดีนะ
แมน
มันก็แล้วก็ตามบ้านนอกมันก็ตามบ้านเราผมจะหัวฟาร์ม ก็ไม่นี่กับเท่าไหร่หรอก
ครับ
ถ้าหัวฟาร์มเข้ามาเลี้ยงดีไหมล่ะกินอาหารกินอะไรอย่างพวกนี้เลี้ยงธรรมดา
ครับ ก็
กินฟางกินหญ้า
โอ้คู่ละแสนก็ถือว่าน่าซื้อนะคู่นั้นราคา
ไอ้
พันธุกรรม
ก็คนชอบของดีมันก็ไม่แพงหรอกงวงเงี้ยถ้าคนว่าแพงมันก็แพง
ครับถ้าคนไม่ได้เล่นเชื้อเล่นสาย
มันไม่เลย
อืม
แต่ตัวโน้นเดี๋ยวเขาให้
นะครับพี่น้อง
บางว่าให้เดี๋ยวให้ใหญ่ๆก็ให้โอ้ปตีเลือดร้อยตัวโน้น
ครับ
ตัวร้อยแม่มันร้อย แม่ตัวที่อยู่นิดเอาไป ตัวนั้นก็ร้อย ตัวเฉพาะน้ำเชื้อตัวนั้นมาเท่าไหร่4,800ไงที่โอ้ถือมาตัวนั้น
ใช่
น้ำเชื้ออย่างเดียว
โอ้น้ำเชื้อนะพี่น้อง
ไม่เชื้อ
น้ำเชื้อมีแต่หลัก 3,000 4,000 ขึ้น
เออเราเล็งของแพงของดี
แล้วเรื่องแพง
ครับ
มันเรียกว่าคนเล่น
แม่ดีก็ต้องไปอย่างนั้นนะครับ
มันก็คุ้ม
ต่างกันเยอะเลยใช่ไหมครับ
มันก็ต่างกันเยอะ ถ้างัวธรรมดาเนี่ยผมหาเลยมันข้าว3 เดือนผมเดือนนะถ้าเลี้ยงได้ดีนะนี่ผมไม่พ้น
อ๋อ
ถ้าตาบ้านเรานี้นะถ้าไอ้งัวไทยใหญ่ที่เลี้ยงไร่ทุ่งอย่างเงี้ยนะ
เรา
ครับ
นี่ไม่พ้นเลย
นี่นะครับพี่น้องพันธุกรรมนี่มีผลอย่างหลายเลยนะครับ
ที่ฟาร์มเขาเน้น ไม่เน้นอะไรเขาไม่เล่นฟาร์มใหญ่เขาเล่นเซลล์เล็กๆกลางๆเขาเน้นว่าให้ลูกที่โตไว
ครับ ครับ
ที่ฟาร์มเขาเน้นเท่านั้นแหละ ใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบเลยเนี่ย
ลูกปีละตัวนะลุงนะได้ลูกปีละตัว
ปีละตัวได้แน่
อืม
ของพ่อนี่ท้องก็ทุกตัวหรือไม่ท้องนี่ส่งออกตัวเล็กๆกันเนี่ย
ครับ
ไม่เกิน3 เดือน4 เดือนเนี่ยเป็นสัตว์ บางตัวก็2 เดือนไปเขาเน้นลูกที่ เขาไม่เล่นเน้นว่าให้ใหญ่เดียวไอ้คนบ้านนอกเดี๋ยวนี้เขาชอบของใหญ่ๆแต่ไปเลี้ยงให้จริงนะคนไม่รู้นะลูกมันจะห่าง
ครับ อ๋อวัวใหญ่ลูกห่าง
ลูกห่างแล้วก็อ้วนยาก
นะครับ ครับ
มันเมื่อไอ้นี่เซลล์กลางๆอย่างเงี้ยเขาชอบเซลล์กลาง
ครับ
ๆหวางเขากินอาหารเต็มที่เขากินทั้งวันนะ
ครับ
อย่างพวกผมนี่ธรรมดาเลี้ยงไปเรื่อยๆ เลี้ยงดีเข้าก็ นั่นเยอะ ทุกปวดผู้ก็ไม่มีเข้าออกมาซื้อไปถามพ่อก็หมด
อ๋อตัวผู้นะครับ
ตัวผู้ที่
ตัวผู้ถ้าขายประมาณเท่าไหร่ครับราคา
มันก็ปีที่หุ่นตัวงัวหุ่นดีก็
โอ้แล้วแต่
หุ่นดีก็
หุ่นแล้วแต่ทรงแล้วแต่สายพันธุ์
ตัวหุ่น เราก็ต้องดูลักษณะงัว
ครับเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับเริ่มต้น
ก็ต้อง30,000ขึ้น
30,000ขึ้นนะครับพี่น้อง
ไม่ต่ำ แต่ว่าใช้
ที่เหลือก็ดูที่ตัววัวเอา
ที่งัว
ครับ
อย่างไอ้ตัวผู้ตัวนี้มันก็ไม่ต่ำกว่า30,000กว่า ตัวเล็ก
เล็กเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะพี่น้อง
ก็ตัวริม
อ๋อ
6 เดือนเนี่ย อย่างน้อยเดี๋ยวนี้งัวมันก็เตื้องลงไปนิดหนึ่งนะก้อนก็ต้อง40,000อย่างน้อย
ครับ
ไอ้พี่หัวขาดไป40,000นั่น
ตัวไหนครับตัวนอนนี่แหละครับหรือ
ไอ้ตัวยืนนู่น
อ๋อตัวยืน
เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ไม่ต่ำกับสะพายก็ไม่ต่ำกว่า40,000
นี่นะพี่น้องเป็นลูกพ่อไหนครับ
เนี่ย นี่ไอ้นี่สุก นี่ไอ้ นี่อ๋ออันนี้ไอ้ V8
V8 นะครับสาย V8
เจ้า V8 นี่ตัว
ลูกนอกเลย
ลูกนกพ่อมันแล้วนะ
แม่เขาตัวไหนครับ
แม่มันตัวแดงเนี่ยแม่มันก็ออสเตรเลียเหมือนกัน
อ๋อ
ใส่โอสเตรเลีย
นี่นะครับพี่น้อง ก็ประมาณ 40,000
ตัวนี้สิ
40,000 นะพี่น้องมีคนจองยังครับ
อย่าง ถึงจะมาว่าจะมาดูไหม
อ๋อแต่มาจะมาดูไหม
เอาไปตวงบอกพวกก็ตอมเลยมาแค้นซื้อ
<laughs> นั่นนะพี่น้องแม่เขาตัวนี้ไหมครับ
แม่มันนั่นเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่นะพี่น้อง
ลูกมันดีทุกตัวที่แกะกับลูกมัน
ลูกพ่อไหนเนี่ยลุง
นี่ไอ้V8
โอ
ไอ้ตัว้ดำ
โอ้สายดีพร้อมนะครับ
จำแล้วก็ได้เบอร์
แม่ออสเตรเลีย
แม่ตัวเลีย
พ่อ V8
V8
นะครับ
โอ้โหแม่
นี่
เลี้ยงน่าดูเลย
แม่มันแรงมันดีนี่มันผ่านสีลุง เขาเรียกสิ
ไอตัวที่ชนหม้อก๋วยเตี๋ยวปะลุงตัวนี้ปะ
ไม่ใช่ตัวสูง
<laughs> โน่นตัวโน้น
นี่รู้ไอ้สิ่ง รู้ไอ้ตัวที่ใกล้ไอ้นั่นตัวนั้น พลากหลงหมดแล้วเนี่ยเบเล็กๆนี่
นี่นะครับ
อ๋อ
พลากหมดเลยมันถึงซุป แม่มันพ่อก็เลยพลากหมดเลย
อ๋อ
เฮ้ย ไอ้ พอยนี่ไอ้นี่ซูเปอร์เอ็ก
ลูกซูเปอร์เอ็กนะครับพี่น้องตัวผู้
โอ้ อ๋อนี่ลูกซูเปอร์เอ็กซ์นะเนี่ยโอ้โหท้ายดีจังเลย
ซูเปอร์เอ็กก็ตูดดีทุกตัวนะ
เออตูดมันบะดีนะ
บ้าทุกตัวนะสังเกตดูตูดดีห้างดี
นี่นะพี่น้องลูกซูเปอร์เอ็ก
ของลุงส่งก็บะนะซูเปอร์เอ็กซ์เหมือนกัน
ในซูเปอร์เอ็ก น้ำเชื้อมันข้างอยู่เยอะ
ฮะ
ใช่ไม่ค่อยพลาดหรอก
แม่เขาตัวไหนครับ
แม่ตัว เขา
เป็นล็อก
เทาโบ๊ทนะครับ
เขาโบด ตอนนี้ยังออกเพิ่งออกไม่นานตัวนู้นตัวยืนนู้น
อ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่นะพี่น้อง แม่สีพิมพ์นิยมเลยนะครับ
อย่างไอ้นู่นมันแพงกว่าไอ้ตัวนี้เขา30,000กว่า
นี่นะครับแม่
เนี่ยแม่
ลูกซูเปอร์เอ็กนะ
นี่แม่มันก็เลือดนอกเหมือนกัน
แม่ก็เป็นเลือดนอก
มันก็ไอ้มันตัวเองแหละมัน ลูกนอก
ครับเป็นลูกนอกนะพี่น้อง
น้ำเชื้อนะ น้ำเชื้อนอก
โอ้สีพิมพ์นิยมเลยนะพี่น้อง
งานห่วงลูก
<laughs> ก็เป็นแนวทางนะพี่น้อง ในการพัฒนา ลุงจำเบอร์ได้ไหมครับ
มัน
เบาๆๆๆระวัง
จำไม่ได้
จำไม่ค่อย
เบอร์ผมเองเลย
ครับ
099
099
318
318
101008
1008นะครับพี่น้อง
ให้บอกโอ้
หาผู้ใดสนใจนะครับ
ต้องไปโอ้โคตรดูไทยที
<laughs>
ไม่ได้
หาผู้ใดสนใจนะพี่น้องอยากได้ผ่านไปผ่านมาแวะมาชมนะครับ โทรมาติดต่อนะครับพี่น้องสอบถามเอา
พอมันไปดูที่ฟาร์มเอาไหมเขาฟาร์มเขาบอกมามันก็มาดูเนี่ยเขามา
ครับ
แคนซื้อแบบไม่มีตัวให้ เนี่ยอย่างน้อยผมอย่างน้อยก็ต้องถึง50,000
ตัวนี้นะครับ
ตัวทราบ
สาวตัวเท่านะครับ
เมื่อคนอาจารย์มาดูบอกหูค่ายพวกเข้ามาได้ก็แม่ซื้อมาก็ใกล้แสนแล้ว
099
099
318
318
1008
1008นะครับพี่น้องเบอร์โทรนะครับ
นั่นแหละ
หาพ่อคุมฝูงได้ตัวนี้
<laughs> พอคุ้มฝูงผมว่าบ่ผิดหวังนะพี่น้องได้เลือดนอกเลยนะครับ
จะโยก
ตัวนี้ลูกไหนเนี่ยลุงโอ้โหกระดูก
รู้ไอ้ V8 นะครับ
ลูก V8
V8 จำไม่ได้ผมไอ้เบอร์จำไม่ได้แต่รู้ V8
ครับ
จะโยกมาแค้นให้จนมันยังไม่ทิ้งหนมมา50,000อย่ามา
เนี่ยโอ้โห
มาแค้นเบาเยอะ
โอ้กระดูกแข้งขาดีจังนะครับพี่น้อง
ดูกระดูก แม่มตัวไหนลุง
นั่น
เนี่ยโอ้มันเหนือแม่มเยอะอย่างกระดูก
แม่มันก็ลูกความเนาะ
รอบ
ลูกไอ้
กระดูกมาคักนะครับพี่น้อง
เปรี้ยวมันลูกความ
อ๋อ
กระดูกแข้งขาบักใหญ่เลยนะครับ
แรงมันน้อยๆแบบนี้ไอ้เนี่ยติดแรงน้อยๆหน้ามันติดแม่มันหน้ามัน
อืม
เดี๋ยวนี่แม่มันนะครับพี่น้องแม่ตัวนี้นะครับ
เป็นนิดนึง ก็เอาติดไว้ก่อน นี้ก็ไม่มี มันออกแล้ว
แม่แดงนะครับพี่น้องลูกแดง โอ้ให้กระดูกดีนะพี่น้อง
นี่ก็ไม่หลับ
ขวบครึ่งได้ยังลุง
ฮะ
ขวบครึ่งได้ยัง
ไล่เดือนแล้วเนี่ย มันตัวน้องห้องเจ้าเวท
อ๋อ
นี่เป็นตัวทอดทำก็ให้เลย
<laughs> ป่านะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม
เดือนต้องครึ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจนะครับหาผู้ใดอยู่ใกล้ก็เขามาเบิ่งเอานะครับพี่น้อง หามีตัวขายนะครับฮอดจังหวะนะครับ
มันพลากนมหมดก้อนมันอ้วนล่ำบึกบึกบึกเบเล็กนี่
ครับ
แม่มันพ่อมกันเลยพลาก ให้แม่มันรัด
ป่า ในคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับพี่น้องสวัสดีครับ